เริ่มเกลี้ยงแผงแล้ว เลขทะเบียนรถนายกตรวจเยี่ยมโรงงานที่ชลบุรี ครั้งก่อนเลขฮ35 เข้าเต็มๆ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะท่านได้นะครับไปนะครับเยี่ยมโรงงานที่ชลบุรีนะฮะ เมื่อวันที่นะครับ 17 กันยายนนะครับ 2564 นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีตรวจเยี่ยมโรงงานนะครับ ตามโครงการนะครับแฟตทอมซันบ็อกนะครับณบริษัทนะครับมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับประเทศไทยจำกัดนะครับแหลมฉบังตำบลนะครับทุ่งสุขรานะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับโดยมีนะครับนายสุชาตินะครับชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะ พร้อมนายนะครับสุทธิสุโกไสยนะครับปลัดกระทรวงแรงงานนะครับนายนะครับภัครธรเทียนชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับนายบุญส่งทัพชัยยุทธนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนะครับพร้อมคณะผู้บริหารนะฮะกระทรวงแรงงานหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชลบุรีนะฮะ นาวาตรีนะครับวิรัตกู้ประเสริฐนะครับประกันสังคมจังหวัดชลบุรีผู้บริหารและพนักงานมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับพร้อมกับพนักงานร่วมให้การต้อนรับนะฮะ โดยที่นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับได้ใช้ใน รถนะครับได้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับโดยใช้นะครับรถนะครับโตโยต้าอันพาร์ดนะครับทะเบียนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ เรียงเบิ้ลสวยเลยทีเดียวนะฮะก็คือทะเบียน 999 นั่นเองนะฮะ ซึ่งนะครับทะเบียนเลขนะครับก็สามารถแยกหรือจับคู่ก็แล้วแต่การพิจารณาแต่ละบุคคลกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่านะครับเวลานะครับท่านนายกออก นอกพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถหรือใช้ฮอนะครับหรือเครื่องบินนะครับ หมายเลขนะครับอาจ ชอบนะครับชอบไปตรงนะครับตามที่ท่านออกนอกพื้นที่เลยทีเดียวนะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ฝากนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับพบลมนะครับมีสุขภาพปรามัยที่แข็งแรงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ